สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับหยกในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะ รีวิวสำหรับคลิปนี้นะคะหยกจะมารีวิวรถเก๋ง ห้า ประตูคุณลูกค้าที่ราคาเบาๆนะคะ เป็นคันนี้เลย NISSAN JUKE นะคะ หนึ่งจุดหก วี คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันก่อน สีตัวเรือนนะคะ ก็จะเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าสีตัวเรือนนะคะ ไม่มีเศษหินกระท้อนเลยนะคะ แล้วก็โคมไฟนะคะ ใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกแบบนี้เลย แล้วก็กันชนหน้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้ว แต่ไฟตัดหมอกอาจจะเหลืองไปนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าเป็นตามกาลเวลาเลย เดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากนิสสันเลยนะคะ สีเงินสวยงามด้านนี้ไม่มีรอยขูดเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ขอบสิบ เจ็ดนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ปียางนะคะ จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปียางอาจจะใช้ได้ปี สอง ปีนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างสีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับกันสาดนะคะ ที่ไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลย แล้วก็ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยด้วยเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของเขากันเลยดีกว่านะคะ นี่คุณลูกค้าเปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เม็ดกลมด้านนี้ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังเลยคุณลูกค้า แล้วก็ยางยังแน่น ๆ อยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้ มาเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะตำหนิอาจจะมีเนี่ยแค่รอยด้ายย่นออกมานิดนึงนะคะ คุณลูกค้า แต่ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้าง แล้วก็เวลาเปิดประตูคันนี้นะคะ ก็จะเท่ๆแบบนี้เลยคุณลูกค้ามือจับจะอยู่ตรงด้านข้างนะคะอ่ามาดูโครงสร้างกันเลยนะคะ นี่ เม็ดอาร์คนะคะ คุณลูกค้าไม่มีแบบ ไม่มีเบี้ยวเลยนะคะ ยังเต็มยังสมบูรณ์แล้วก็ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นเลย แล้วก็รอยน็อตด้านในนะคะ อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยแต่รับประกันเลยคุณลูกค้าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แผงข้างด้านนี้คุณลูกค้าเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงสวยงามมากไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ไม่มีรอยขาดเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างคุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ รูปทรงคันนี้ก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเสารับสัญญาณที่เป็นครีบฉลามแล้วคุณลูกค้า แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนหนึ่งอันคุณลูกค้า แล้วก็ไฟท้ายนะคะ รูปทรงแบบนี้ระบบไฟยังติดทุกดวงแน่นอนคุณลูกค้า แล้วก็ ระบบความปลอดภัยคันนี้นะคะ ก็จะมีกล้องหลังให้นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้วยกันถึง สอง จุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูกันนะคะว่าด้านหลังจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ นี่คุณลูกค้าด้านหลังนะคะ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีแผ่นรองอันนี้นะคะ ตรงรุ่นตรงปกเลยคุณลูกค้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็ดูโครงสร้างด้านหลัง หน้าเดิมหลังเดิมเลย คุณลูกค้าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนย้ำกันอีกทีนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรถบ้านด้วยคุณลูกค้าอ่าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้จะมีอะไรให้บ้าง เปิดออกมาแล้วคุณลูกค้าคันนี้ก็จะมีเป็นแม่แรงให้นะคะ นี่เอาไว้ใช้ฉุกเฉินนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยคันนี้สะอาดสะอ้านมากนะคะ ใครกำลังตามหารถเก๋งห้าประตูราคาเบาๆคุณลูกค้าคันนี้เลยนะคะอ่ามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างนะคะ นี่ ยางนะคะนี้ยังไม่ไม่เหี่ยวไม่ย่นเลยคุณลูกค้าแล้วดูเม็ดอาร์เขาคันนี้เต็มทุกเม็ดเลยนะคะ แล้วก็ตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะแผงข้างด้านนี้นะคะ สีเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าสภาพอาจจะมีรอยขีดข่วนมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่มีตำหนิใหญ่ ๆ เลยนะคะ มาดูด้านสุดท้ายกันบ้างคุณลูกค้า บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังเลยนะคะ ด้านนี้นี่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นรถบ้านอีกด้วยนะคะ มาดูแผงข้างด้านนี้คุณลูกค้าสีเดียวกันนะคะ แล้วก็สภาพนะคะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ปุ่มตรงนี้กดได้ทุกปุ่มแน่นอนไม่มีปุ่มไหนหายไป เดี๋ยวเรานะคะ เข้าไปดูออปชันด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาภายในแล้วนะคะ คุณลูกค้าสตาร์ทรถเรียบร้อยคันนี้จะเป็นแบบ push start แล้วนะคะ คุณลูกค้าสีภายในนะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจด้านบนนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียงได้โทรเข้าโทรออกได้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สภาพพวงมาลัยไม่มีตำหนิเลยคุณลูกค้าสวยงามมากๆ แล้วก็การบังคับพวงมาลัยนะคะ ก็ไม่มีติดขัดอีกเช่นเดียวกันนะคะ มาในส่วนของเรือนไมล์กันบ้างคุณลูกค้าเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกแบบนี้เลย ระบบทุกอย่างเป็นปกติไม่มีไฟขึ้นโชว์นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนระบบของเขาที่เป็นออโต้เล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ก็คือยังไม่พังนะคะ คุณลูกค้ายังใช้งานได้เป็นปกติเลย มาดูในส่วนของคอนโซลกันบ้างคุณลูกค้าคอนโซลคันนี้นะคะ มาเป็นสีดำสะอาดสะอาดแบบนี้เลยไร้ริ้วรอยเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเจอกับมีเดียของเรานะคะคันนี้นะคะเป็นระบบ touch screen แบบนี้เลย คุณลูกค้าก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อ เอ็ม พี สาม ได้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย แล้วก็ระบบไม่มีรวนเลยคุณลูกค้าเดี๋ยวเราลองมาเพิ่มเสียงด้วยการ เพิ่มจากพวงมาลัยกันดีกว่านะคะ นี่ลอง test กันเลยคุณลูกค้า นี่เพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นปกติแล้วคือเครื่องเสียงดีด้วยคุณลูกค้าคันนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆ ก็คือสามารถปรับได้หมดเลยคุณลูกค้าปุ่มตรงนี้ยังไม่มีปุ่มไหนพังเลยนะคะ แล้วก็แอร์คันนี้เย็นเจี๊ยบไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่มคุณลูกค้าเป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างคุณลูกค้าก็จะเจอในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ ขับง่ายสะดวกสบายทางเรามีรับประกันเกียร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เบรกมืออะไรต่างๆนะคะ นี่ใช้งานได้เป็นปกติเลยคุณลูกค้า แล้วก็ มีที่วางแก้วน้ำด้วยถึง สอง แก้วเลยนะคะ ที่พักแขนนะคะ เปิดออกมาได้นะคะ อันนี้ก็จะสามารถเก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ด้านในนี่คุณลูกค้า นี่ด้านในก็เก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะเบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยงามมากคุณลูกค้าเป็นแนว feel แบบว่าออกสปอร์ตนิดๆด้วยนะคะ แล้วก็เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลย ด้านข้างนี่คือแทบยังไม่มีรอยยับเลยนะคะ คุณลูกค้าสะอาดมากแล้วก็ภายในนะคะ เจ้าของเก่าคือตกแต่งพรมมาให้แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าทั้งคันเลยนะคะ เราก็ให้ไปฟรีๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ ดูด้านหลังแล้วคุณลูกค้าด้านหลังนะคะ ก็สะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็นั่งได้ สาม คนไม่มีเบียดกว้างขวางอยู่นะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังคุณลูกค้าไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ราคาเบาๆนะคะ สามแสนห้าหมื่น มีทอนคุณลูกค้า แล้วก็เป็นรถบ้านด้วยใครกำลังตามหารถอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ ห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้าเครื่องเดิมๆจากนิสสันเลยเครื่องสะอาดสะอาดเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะของเดิมของแท้อีกเช่นเดียวกันดูฝาอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็รอยน็อตอะไรต่างๆ อาจจะมีรอยขาดมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยแต่รับประกันจากพี่กูลสเตชันเลยนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อยซีซี เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์กันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว NISSAN JUKE นะคะ หนึ่งจุดหก วี คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ราคาสุดพิเศษ เฉพาะลูกค้าที่ดู YouTube เท่านั้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดพัน บาทเท่านั้นเอง คุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่า คุ้มราคามากๆ ผ่อนต่อเดือนนะคะ ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน เท่านั้นเอง จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มหมดเลยคุณลูกค้า แล้วก็สำหรับการรับประกันนะคะ ทาง แปดสิบสี่ CARCENTER มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปี แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือน และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ แอท แปดสิบสี่ CARCENTER นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ CARCENTER แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ CARCENTER Channel สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ป้องกันแสง ยู วี ค่ะ คุณลูกค้ารับเพิ่มไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for